ด้วยชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวันอาจทำให้เราไม่มีเวลาแม้กระทั่งการเลือกรับประทานอาหารที่ดี อาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดที่เต็มไปด้วยแป้งและไขมัน กลับเป็นอาหารมื้อหลักสำคัญที่เราเลือกเสมอ ส่งผลให้เรามีน้ำหนักเกินไป จนกระทั่งการเป็นโรคอ้วน การรับประทานอาหารในปริมาณมาก แต่กลับได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมเคยชินที่ทำลายสุขภาพ และก่อให้เกิดโรคต่างๆ ตามมา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทดแทนมื้ออาหารพร้อมการควบคุมน้ำหนัก Zip Whey Plus ที่มีส่วนผสมหลักประกอบด้วย 3 Multi Proteins Whey Protein Soy Protein ยีสต์โปรตีน นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ผสานวิตามินและแร่ธาตุจากท้องทะเลลึกมากถึง 70 ชนิด พร้อมด้วยเส้นใยอาหาร Fiber Complex Zip Whey Plus ถูกนำเสนอในรูปแบบผงชงดื่ม รสนมกล้วยเกาหลี มื้ออร่อย พร้อมคุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วน ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อ ส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญ พร้อมปรับสมดุลระบบขับถ่าย Zip Whey Plus เพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากมื้ออาหารที่ดี